บิ๊ก ทองภูมิเคลียร์ใจบอย พีรพลจ่ายค่าเสียหาย7หลักหลังโดนฟ้องเทคองละครเรื่องจริงหรือละครฉากใหญ่ บิ๊ก ทองภูมิยอมรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย7หลัก นักแสดงหนุ่มบิ๊ก ทองภูมิออกมาเปิดใจยอมรับผิดต่อกรณีเทคองละคร วิญญาณแพศยา ของผู้จัดบอย พีรพลโดยยอมชดใช้ค่าเสียหายเป็นจำนวนเงิน7หลักหลังถูกฟ้องร้องในข้อหาผิดสัญญา บิ๊กอ้างว่าการตัดสินใจเทคองละครเป็นคำสั่งจากผู้ใหญ่ ที่ไม่ใช่เรื่องที่ออกมาจากใจของเขาเองและหลังจากเคลียร์เรื่องงานกับผู้ใหญ่แล้วจึงมารู้ทีหลังว่ามีคดีฟ้องร้องเกิดขึ้นบิ๊กรู้สึกเสียใจที่ทุกฝ่ายได้รับผลกระทบและต้องการหาทางออกที่สงบสันติเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตอย่างปกติ มุมมองของชาวเน็ตบิ๊กถูกบังคับ หรือเป็นแผนการลวงโลก ชาวเน็ตบางส่วนตั้งคำถามถึงความจริงของคำแก้ตัวของบิ๊ก โดยมองว่าอาจเป็นเพียงการอ้างเพื่อลดความผิดของตนเอง บางคนเชื่อว่าบิ๊กอาจถูกบังคับให้เทกองละครโดยผู้ใหญ่ที่ต้องการผลประโยชน์บางอย่าง บางคนมองว่าการที่บิ๊กยอมรับผิดและจ่ายค่าเสียหาย7หลักอาจเป็นเพียงการประนีประนอมเพื่อยุติคดีและอาจเป็นแผนการลวงโลกที่ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลัง บอย พีรพลรับคำขอโทษหวังให้บิ๊กโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ ด้านบอย พีรพลผู้จัดละครวิญญาณแพศยารับคำขอโทษจากบิ๊กและหวังว่าบิ๊กจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่และรับผิดชอบงานมากขึ้น บอยมองว่าประสบการณ์นี้จะเป็นบทเรียนสำคัญให้บิ๊กพัฒนาตัวเองและไม่ทำผิดพลาดแบบนี้อีก คดีจบลงด้วยการยอมความบรรยากาศดีขึ้น คดีนี้จบลงด้วยการยอมความกันทั้งสองฝ่ายโดยบิ๊กยอมชดใช้ค่าเสียหาย ให้กับบริษัท Good Boy Entertainment จำกัด ทนายความของบริษัทเผยว่าจำนวนเงินที่บิ๊กชดใช้เป็นจำนวนเงิน7หลักและบริษัทพอใจกับผลลัพธ์เนื่องจากความเสียหายที่เกิดขึ้นเป็นจำนวนมาก ทั้งบอยและบิ๊กหวังว่าเรื่องนี้จะจบลงด้วยดีและบรรยากาศจะดีขึ้น